โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ
ก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม
อยู่ผมก็ก้าพี Channel แล้วก็พลจีจีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ
พลจีจีนะหนึ่ง
อ่าวันนี้เราอยู่กับในเกม Free Fire เราจะมาทำ bug กันนะฮะ บินได้ โอเค พล ยืนอยู่ตรงนี้นะ
อะไร
อีหนู อีหนูยืนอยู่ตรงนั้นนะ
ขึ้นมาสิเออ
โอเคนะฮะ แล้วเราก็จะให้น้องพลกดสเก็ตบอร์ดนะฮะ กดดิ เยี่ยมเลยกดซะ
อ่ะกด
โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เข้าอีกแล้วทำช่างมัน
เออ เงียบๆไปไอ้พลพี่ขายหน้าเขา เอ้ย ได้แล้ว โอเค แล้วเราก็จะพับ พับ พับจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มันจะจัง
เจ้าเข้า
ขึ้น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 
<laughs> โอ้โคตรเฟี้ยวเลย
Holy shit Holy shit Holy shit ยังคนก็ยิงได้นะผมมันโกงมากเลยอันนี้เราไม่ทำเราทำในโหมดทั่วไป
ยิงได้ปะ ทั่วไปนะ ทั่วไป ถ้าตกจะตายปะ
โอ้โหสั่นเลยโอ้หน้าจอสั่น
เฮ้ย มันอยากรู้สูงสุดของแมปมัน
โอ
มัน้คือที่ไหน
ย
เราอยากรู้นะฮะว่าสูงสุดของแมปมันคือที่ไหน
แถวนี้ไม่มีคน ให้ยิงเลย ถ้าถ้าถ้าขยับสเก็ตบอร์ดเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิด
ขยับสเก็ตบอร์ดเป็นไง ก็ไปได้นี่
ไอ้พล
ไปไม่ได้ ได้วะ ลงเลยได้ไปปิดคลิป
แบบ เออ ใช่ ลงเลยจะได้ปิดคลิป
ลงแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เอ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ย โอเคนะฮะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
อย่า
อ่า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ